สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องบ่าวทิง Channel คือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็พักเวียกพักงานเนาะ เฮาก็สิมากินแกงหน่อไม้นี่ทุกคนนี่ เอื้อยแกงเนาะ หว่างเช้านี่ บ่แม่น หว่างเพลนี่ ດົນແລ້ວບໍ່ໄດ້กินแกงหน่อไม้ โอ้ย หมด หมด บ่ได้ไปสวนเนาะทุกคนเนาะ พักเวียกพักงาน อู้ บักพริกพี้ทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวทิง Channel เด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็สิเล่าเลยกินเลยเนาะ ประมาณอยู่อีก 2-3 มื้อพุ้นแหละ เฮาจั่งสิได้ไปสวน ไปเก็บกาแฟคือเก่า มื้อนี้ผักหญ้าบ่มีทุกคน เป็นรายการแรกเนาะ บ่าวทิงพากิน สิตั้งชื่อรายการแบบนี้เนาะ แกงหน่อไม้พี้ทุกคนพี้ มันบ่มีไมค์เนาะ ได้ยินเสียงบ่ชัดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ เด้อ กินคนเดียวเนาะ เพราะว่าน้องบ่ทันมาแต่โรงเรียนมื้อนี้ เสียงเพลงก็เฮาก็ดังวนๆ อยู่ทุกคน แกงหน่อไม้ใส่ไก่ ซี้นไก่ยังเหลือสองตอน ปลาดุก ปลาดุก โอ้ บักพริกหล่อพี้ บักพริกขี้หนูทุกคนเอ้ย เอาเด้อพี่น้อง ก้าง ก้าง ก้างปลา เป็นรายการแรกพี่น้องเอ้ย มื้อหน้าสิเฮ็ดคลิปกินอยู่ในน้ำเลยเนาะ <laughs> เอาหมากเกี้ยงมาโซ่เนาะทุกคน บ่เอามากินนะมาโซ่ <laughs> กาแฟปีนี้กะ ราคากะคือว่าขึ้นสูงเติบอยู่พี่น้องเอ้ย มื้อวานนี่โล 14,500 มื้อนี้น่าจะขึ้นอยู่ประมาณ 300-400 เป็นเงินบาทก็จักเป็นเท่าใดแหละ เฮาก็บ่ฮู้คือกันเนาะ ประมาณอยู่ 30 บาทเนาะ ประมาณนั้นแหละ แต่เฮาก็บ่ฮู้ดอก โอเค เสียงงัวเนาะ บ่ฮู้ว่าได้ยินเสียงเพลงนี้หรือบ่เนาะ เขาเปิดเพลง บ่ทิ้งมานอีหลี <laughs> มื้อออกมาเอามาพริกกัดสามหน่วย สี่หน่วย กว่าสิได้เงิน YouTube ทุกคนเอ้ย ตอนนี้บ่ทันได้มีวี่แววซ้ำ ยังถ้าบัตรประจำตัวแล้วก็ยืนยันเอาพินมาแล้วจั่งสิได้สามารถไปประกอบบัญชีได้เอาเงินเนาะ ยังสองอย่างทุกคน โอ้ ยากอีหลี บัตรประจำตัวก็ประมาณอยู่เดือนหนึ่งเนาะ ค่อย น้ำนี่บ่แม่นสปอนเซอร์เด้นี่ เอามาเอง <laughs> โปรโมทให้เลยซะ เพื่อในอนาคตมันเข้าเนาะ เดี๋ยวหาเงินซื้อไมค์ก่อนเนาะทุกคนเนาะ FC ฟังจั่งสิชัดเจนเนาะ เวลาขี่รถจั่งซั้นจั่งซี้ มันก็ได้ยินแต่เสียงเราหลายกว่าเนาะ ยามนี้มันบ่มีหน่อไม้เด้ทุกคน คันมีก็มีแต่เขตอื่นเนาะ ค่อยมันสิเบิดฤดูแล้ว สิฮอดยามแล้งแล้ว อันนี้ก็เป็นหน่อไม้ดอง ที่เอื้อยดองไว้เนาะ แล้วก็เอามาต้มมัน มาแกง สะบอนี่บ่ได้กินหน่อไม้ดอกยามนี้ คันมีข้าวเหนียวฮ้อนๆ แฮงคักทุกคน เมืองปากช่องเฮาก็เป็นเมืองที่หนาวเนาะทุกคนเนาะ ธรรมชาติสวยงาม อากาศนี่ก็ 17-18 องศาเนาะ ตอนแลงประมาณอยู่ตอนค่ำนั่นแหละ ตอนดึกประมาณอยู่ตอน 1 โมง ตี 1 แม่นบ่ ประมาณอยู่ 15 องศาเนาะ ยามเก็บกาแฟ โอ้ย ไปประมาณอีก 2 เดือนเนาะ อีกเดือนหนึ่ง เดือน 12 นี่หนักเลยอากาศ รายการพากินบ่าวทิง EP1 ก็สิได้ประมาณนี้นะทุกคนเอ้ย <laughs> บ่าวทิงอยู่บ้านเดียวกันกับบ่าวอ้วนบ่ บ่าวอ้วนแดนหนาวน่ะ อยู่เมืองเดียวเนาะ แต่ว่าบ้านต่าง ลาวก็อยู่บ้านแถวบ้านภูมอน เซดคด เฮ็ดสวนนี่ก็ลำบากนะทุกคนเอ้ย ทางยากทาง แล้วก็เจออันนั้นศัตรูพืชอีก มอดเจาะลำต้น โอ้ หนัก เผ็ดเด้นี่คน ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ฝากคอมเมนต์เนาะ ว่าบ่ได้กินแกงหน่อไม้ດົນปานใดล่ะ บ่าวทิงก็ດົນแฮงแล้ว เกือบเป็นเดือนได้ล่ะ คันมีไมค์ได้ยินเสียงกรอบอยู่ ไป พริกล้อมาอีกแล้วทุกคนเอ้ย ใส่คักบาดนี่ อ่ะ เอาก็เอาซะ อยากเจอก็เอา นี่ คันมีผักกระถินนี่คักโลดทุกคนเอ้ย มีผักกระถินแล้วกะ กกหยังน้อเขากินกับแกงหน่อไม้ ผักแว่นเนาะ ผักหนอกผักแว่นหั้นแหละ อยู่ข้างเฮือนนี่ก็มีเลย แถวแคมหนอง จะให้ทุกคนเบิ่ง ผักหนอกบ่ฮู้ว่าเข้ากันหรือบ่เนาะ พอแล้ว พริกนี่บ่ไหวแล้ว ฝนว่าสิตกก็บ่ตกทุกคนเอ้ย เก็บกาแฟแล้วกะอยู่บ้านนี่แทบจะบ่มีคนเลยทุกคนเอ้ย อยู่เฮือนแถวบ้านข้อยนี่ เพราะเขาไปสวนเบิดเนาะ เขาย้านคนขี้ลักกาแฟแหน่ แล้วกะกาแฟมันก็สุก โอ้ย รายการแรกพี่น้องเอ้ย มาแบบด่วนๆ กะทันหันเลย บ่จักว่าสิมาเฮ็ดคลิปกินแบบนี้เนาะ คลิปแรกเนาะ เป็น EP เนาะ สิเฮ็ดเนาะ ไปเก็บกาแฟเฮาก็เฮ็ดเป็น EP ฮอด EP 12 แล้วเก็บกาแฟเฮา เป็นอันน่ะ รายการบ่าวทิงพากินเนาะพี่น้อง หมากเกี้ยงนี่กะพี่อ้ายเอามาเนาะ พี่เขยเอามาแต่บ้านเพิ่น กำลังหวานทุกคนเอ้ย บรรยากาศก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ນີ້ກໍຈະເປັນດິນຂອງຄົນອື່ນເນາະ ຂອງພີ່ນ້ອງແລ້ວຮູ້ຈັກກັນ. ມັນກໍມີສາມໜອງລຽນກັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄລິບນີ້ກໍຊິຈົບພຽງສ່ຳນີ້ເດີພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ່າວທິງກໍຊິຂໍລາໄປກ່ອນເນາະ ຜິດພາດປະການໃດຂໍໂທດຂໍອະໄພພີ່ນ້ອງຫຼາຍໆເດີ. ບາຍບາຍພີ່ນ້ອງ ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າເນາະ ວ່າເຮົາຊິເຮັດຫຍັງອີກ.